สวัสดีครับ วันนี้เราไปดูซิว่า เมื่อวันที่หกเราขายยางไป วันนี้วันที่แปด อุปกรณ์ยางจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เตรียมผลิตอุปกรณ์ส่งให้กับลูกค้า ครับ เตรียมส่งนะครับเนี่ย
แต่ถ้าระยะฉีด
อ่าตอนนี้คนงานไปให้น้ำกรด มาละเข็มแรก เราจะดูซิว่าเข็มแรกจะออกมาขนาดไหน เดี๋ยวมาดูซิคนงานเพิ่งเอาน้ำกรด ไปให้กลับมา นี่ เตรียมพร้อม เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับมันน้ำกรดใหม่มันก็ ถามว่าเซตตัวไหมมันก็เซตไป
น้ำกรดใหม่ที่ซื้อมาจากไอ้
ครับ
ยางไผ่ใหญ่อะนะ
ครับ แล้วก็ถามว่ามันจะแข็งไหมเราต้องรอครับ
เออ ต้องรอใช่ไหมไม่เหมือนเหมือนเก่าปะ
ครับ มันไม่เหมือนนะครับของเก่ามันเซตแล้วมันแข็งเลย
อันเก่าเราใช้ตัวนี้ครับ นี่ อุ้ยเดี๋ยว
อันนี้มันเซตแล้วมันยัง
นี่ตัวเก่าใช้ตัวนี้ครับ ใช้ดี นี่ครับ ของ
แม่กิมฮง
นี่แม่กิมฮงเนาะ ตัวนี้หัวเชื้อน้ำกรดครับอย่างดี ไอ้ตัวใหม่อยู่ไหนอะ ตัวใหม่ดูขวดดิ
นู่น เนี่ย
อ๋อขวดขาว ขวดขาวซื้อมาใหม่ ตัวนี้ตาสิง สิงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
สิงมีปีกด้วย
สิงห์บิน สิงห์บิน
เหนือ
สิงห์เหนือเสือใต้
อ๋อ
ยังไงก็
สิง สิงอยู่หน้า
พี่เสือผมไม่ได้
สิงอยู่หน้าโบสถ์นี่หว่า <laughs>
มันต้องทิ้งเวลาประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงพี่จะดูว่ามันจะเซ็ตตัวหรือไม่เซ็ต
เหรอแต่อันเก่านี่ฉีดปุ๊บแข็งเลย
ครับ ครับ
โอเค เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ว่า ว่ามันออกหรือเปล่า เข็มแรกจะออกยังไง เพิ่งขายไปครับ นี่ฝนตก ตกทุกวัน ได้เวลาตกเลย อ่า ดูระบบเจาะ นี่ นี่ครับ ได้เกือบครึ่งถ้วยเหมือนกัน ถ้วยลิตรครึ่ง นี่ยังหยดอยู่ เจาะเมื่อวานนี้ นี่รถประจำตำแหน่ง แต่ละคน อืม โอ้ ดูสิ ออกไหม นี่คันใหญ่ ออก ออกบ้างไม่ออกบ้างหน้าฝนก็อย่างเงี้ย อ่า อันนี้ อ้าว อันนี้ไม่ออก <laughs> มันไม่ออก อันนี้ออกไหม อ้อ ออก เกือบครึ่งถ้วย ดูแถวนี้สิ นี่ระบบเจาะ โอ้ อันนี้ถ้วยลิตรครึ่ง ดู อ่ะ ดูต้นกับถ้วยนะ ถ้วยใหญ่เกือบเท่าต้นอ่ะ ก็ออกครับ ครึ่งถ้วย เข็มเดียวนะ เข็มเดียว นี่ยังออกอยู่ ทีนี้ โอ้อันนี้เกือบเต็มถ้วยแฮะ นี่เข็มเดียวครับ ที่หายขี้โมนี่ อยู่เลย นี่เกือบเต็มถ้วย ต้นหนึ่งจะมีอยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งถ้วย สองถ้วยสามถ้วยสี่ถ้วย ห้าถ้วยห้าถ้วยแปลว่าอีต้นนู้นสามต้นสามถ้วย ต้นนี้ถ้วยลิตรครึ่งสามถ้วยสี่ถ้วยต้นนี้ครับ นี่ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งดี อันเนี้ย นี่ครับ ระบบเจาะ นี่ครับ ให้ถูกตัวนี้ง่าย ใช้ไปเลยสามปี รั่วซ่อมได้ ฝาตัวนี้หักไปแล้ว ดีหักก็ดี เพราะต่อไปจะไม่หักอีกแล้วเราซ่อมเอาใช้ได้ไปเลยสิบปีคุ้มครับ อุปกรณ์ยางนี่ซื้อไปครั้งเดียวเนี่ย ใช้ได้ไปเลยสิบปี นี่ครับ แล้ว เราอุปกรณ์เราซื้อมากซื้อน้อยก็ตาม ขายไม่เกินสามรอบได้ทุนคืนละ ตอนนั้นก็กำไรอันนี้ก็ ครึ่งถ้วยครับ เนี่ยอย่าหาขี้โม้ นี่เห็นไหมเนี่ยอุปกรณ์ยาง อันนี้ผมเอาถุง รุ่นใหม่มาใช้ครับสองชั้นเคลือบหนา ยางพาราห้าสิบปี นี่ครับเข็มนึงออกละ ดีกว่ากรีดเยอะ ฝนตกก็ไม่สนเมื่อวานก็ตกครับตกก็ เดินกรีดทั้งเอ่อเดินเจาะทั้งฝนฝนนี่แหละครับ ออกฮะ อันนี้ถุงรุ่นเก่าครับ นี่ปีที่สามละ เอาตรงนี้มา นี่ยางนี่พัน ยางพาราพันหกร้อยนี่ครับเข็มเดียว ครึ่งถ้วย นี่ถุง เสียแล้วซ่อมได้ มีอะไรจะซ่อมให้นี่ครับ มีหมวก หมวกไม่ต้องทำอย่างนี้นะหมวกอะ ต้นทุนมันสูงไหมไม่สูงตกตกอันละประมาณสองบาทแต่ทนครับทนดีสองบาท ใช้ถุงข้าวสารก็ได้ ลงทุนไม่ถึงบาท หมวกครับอันนี้หมวก เมื่อก่อนเรายังไม่รู้เนาะเราก็เลยเอาตัวนี้มาแต่มันก็ทนดีนะ ปีที่สามนะครับ ยังใช้ได้อยู่ นี่ครับ นี่ก็ออก ระบบเจาะ นี่ ออกครับ สบายใจดีตรงไหนหนึ่งแก้ปัญหาเรื่องคนงานสองปัญหาฝนตกสามราคาถูกสี่ยางไม่ต้องโค่นห้าทำงานกลางวัน หก หกอะไรวะ หก ยางไม่โทรมเออใช่เพราะ หน้าไม่หมด เจาะไปได้เรื่อยๆอายุยาวครับเนี่ยเห็นไหมนี่เข็มแรกนะ เข็มแรก เพราะเพิ่งขายไป เมื่อวานนี้เมื่อวานก่อนเออเมื่อวานก่อนเจาะ นี่ครับต้นนึงก็จะมีเนี่ยถ้วยสองถ้วยสามถ้วย เวลาเราจะไปขายเราก็เก็บทีเดียวเลยเต็ม เวลาเต็มเราก็ยกลงล่างเต็มแล้วยกลงล่างเต็มแล้วยกลงล่าง ยาวออกจากถ้วยครับหนึ่งเบาสองน้ำกรด มันไปโดนรากยาง เนี่ยสมมติถ้าอันนี้เต็มเราก็ตะแคง จะใส่ได้อีก ใส่ได้แล้วก็เต็ม เต็มแล้วเราก็อันนี้ใหม่ มาเอาใหม่โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ออก มันเป็นอีหยัง นี่ ยางระบบเจาะเนี่ยบางทีมันออกมากๆมากๆปุ๊บมันหยุดนะมันหยุดไปประมาณสักเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะหยุดเลยมันกลัวตายมั้งมันก็มีชีวิตเหมือนเราเนาะมันคงจะกลัวตาย มันก็เลยหยุดไปก่อน หยุดไปก่อนหยุดไปประมาณสัก สักอาทิตย์นึงแล้วก็ออกอีก ออกอีกเราก็เจาะอีกเราก็เจาะอยู่ประจำอยู่แล้ว เนี่ย เดี๋ยวอีกอาทิตย์นึง มาเข็มที่สองที่สามเดี๋ยวออกเต็มอีกอะออกมากเหมือนเดิมนะครับ มันก็กลัวมันนะเนาะ เหมือนเรากลัวตาย ก็คือเลือดเขาอันนี้ก็เกือบเต็มถ้วยครับ เนาะอ่ะสนใจ ก็โทรมาได้ที่ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด ห้า หก สระน้ำครับ ปลามาปล่อยเมื่อวานนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะโตมาแล้วก็ตาย ไม่ได้กินเลย แล้วเราสัตว์เลี้ยงด้วย เราก็ไม่จักกินมันนะจักจี้ไงไม่รู้แต่ชอบเลี้ยง ไก่อะเลี้ยงไว้ กินไม่ลง แม้แต่ไข่กินไม่ลงเลยไก่ตลาดกินได้ แต่ไก่เราเลี้ยงเอง ไม่ไหว นี่ครับเกือบเต็มเลย มาดูสวนได้ครับวิธีทำหกปีแล้ว สิ้นปีนี้ก็หกปีเต็มเดี๋ยวก็เข้าปีต่อไป ก็ออกออกทุกต้นด้วยครับ ไม่ต้องกลัวว่ายางหายเราจะรู้เลย แล้วคนงาน สมมติว่าถ้าเอาคนงานนะ มากรีด เอ้ยมาเจาะ เราจะรู้เลยว่ายางหายหรือไม่หายเพราะมัน มันจะออกตลอดแล้วจะมาอ้างว่าฝนตกลูกพี่ฝนตกกรีดไม่ได้ ผมไม่ได้กรีดนะที่ไหนได้เอายางไปขายแล้วของเพื่อนๆมีครับแต่ผมยังไม่เคยโดนนะ เพื่อนๆมี โดนขโมยยางไปขาย ไม่เต็มถ้วยสักที นี่อันนี้โกหกไม่ได้เพราะมันออกทุกวันออกเสมอ ถ้าหดก็หดไปหน่อย มีแต่จะเพิ่ม นี่ครับออกมา โอ้อันนี้ลืมเก็บนี่นี่ หนึ่งถ้วย สองถ้วยสามถ้วย สี่ถ้วยเห็นไหมต้นนึงมีถ้ามันเอาเยอะก็ใส่เข้าไป สี่ถ้วยเนี่ย โอเค ศูนย์หกห้า สามเก้าห้า เก้าแปดห้าหก อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกสทนัท โอ้นี่ลืมเก็บอีกแล้วนี่ ลืมเก็บไปขายซะงั้น อันนี้ก็ออกครับเกือบเต็มถ้วยเหมือนกัน อ่ะกันแค่นี้ก่อนเนาะ มีอะไรโทรมาได้นะครับมาสอบถามได้คุยเล่นก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดใครใครมีอะไรดีๆก็มาบอกกันผมเองก็ไม่ได้เก่ง ไม่ได้รู้ไปหมด เพียงแต่ว่าทำไปศึกษาไปคิดไปทำไป จุดบอด จุดอ่อนอยู่ตรงไหนจุดแข็งตรงไหนเราก็เอามาปรับปรุงเอามาใช้ จะแก้ปัญหาได้ แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ